วก1ลบ1เป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
โอเค เขียน ข้อ3นะคะ เซต0เริ่มที่2บวก1บวก1เป็น
สี่
ค่ะ นี่ค่ะข้อนี้ ข้อ3โอเค ต่อไปข้อ4นะคะ2
สอง
บวก2
สอง
ลบ2
ลบสอง
เป็น
สอง
ครับผม ข้อ5นะคะ1
หนึ่ง
ทางนี้1บวก1บวก2เป็น ค่ะ ข้อ6